ศึกฟุตบอลไทยลีกนัดที่ผ่านมาครับเป็นนัดที่ 5 ของฤดูกาลแล้วครับก็มีประตูการเกิดขึ้นมากมายนะฮะนี่เป็นสัปดาห์ส่งท้ายก่อนจะเข้าสู่เบรกทีมชาตินะครับเดี๋ยวเราไปดู 5 ลูกยิงสุดสวยที่วันนี้บอลเต็มแม็กคัดมาว่าจะมี 5 ลูกยิงสุดสวยประจำนัดที่ 5 ลูกไหนบ้างนะครับก็ต้องขอบคุณภาพไฮไลท์จาก TrueVisions Now ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดู 5 ลูกยิงสุดสวยประจำนัดที่ 5 กันเลยครับ อันดับที่ 5 ครับไปดูเกมที่สุโขทัยเจอกับอุทัยลูกนี้ขึ้นนำ 1-0 ของทีมเยือนอุทัยธานีครับการยิงมุมแคบของเจมส์เบเรฟฟอร์ดแบ็คขวาเติมขึ้นมายิงหักข้อลูกนี้เสียบเสาสองเข้าไปอย่างสวยงามเจมส์เบเรฟฟอร์ด อันดับที่ 4 ครับไปดูเกม BG คืนฟอร์มบุกไปชนะขอนแก่นได้ 3-0 ลูกนี้รานิวซานตาน่าครับหักข้อยิงยัดเสาสองเข้าไปครับสวยทั้งคนจ่ายสวยทั้งคนยิงครับเริ่มจากชนาธิปรับบอลมาตรงกลางครับก่อนจะเห็นช่องแล้วแทงให้รานิวซานตาน่าครับแตะหนึ่งทีแล้วสับด้วยขวาลูกนี้เสียบเสาเข้าประตู อันดับที่ 3 ครับไปดูเกมบุรีรัมย์กับนครปฐมแตะเข้ามาแล้วหักด้วยขวาลูกนี้ของศาสลักไหประโคนครับ จังหวะเติมขึ้นมาของแบ็กซ้ายรายนี้ครับจับซ้ายแต่งขวาแล้วก็ยิงยัดเสาแรกเข้าไปเก็บ 3 แต้มต่อเนื่องบุรีรัมย์ อันดับที่ 2 ครับไปดูเกมสุโขทัยกับอุทัยลูกนี้ประตูที่ 3 ของทีมเยือนอุทัยจับ1ทีแล้วกระดกข้ามหัวของริคาโดซานโตส ยิงอย่างเลือดเย็นเลยครับพาอุทัยบุกมาเก็บ 3 แต้มเอาชนะสุโขทัยไปได้ลูกนี้ครับทางด้านของซานโตสพัก1ทีแล้วก็กระดกลูกนี้น้ำหนักทิศทางพอดีเป๊ะเลย อันดับที่ 1 ครับลูกยิงสุดสวยประจำนัดนี้เดนิสมูริโลบังเหลี่ยมซ้ายแล้วอัดลูกนี้เต็มข้อ ยิงลูกนี้ประตูขึ้นนำให้กับนครราชสีมาครับขึ้นนำ1-0 แล้วดีใจท่าดีดกีตาร์ signature เลยครับอัดด้วยซ้ายลูกนี้พาสวาทแคทเก็บ1แต้มยังไม่แพ้ใคร และนี่คือ 5 ลูกยิงสุดสวยที่บอลเต็มแม็กคัดมานะครับ 5 อันดับแรกถูกอกถูกใจลูกไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันได้หรือว่ามีลูกไหนตกหล่นไปก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้นะครับหลังจากสัปดาห์นี้ครับไทยลีกจะพักเบรกทีมชาติกันแป๊บหนึ่งก่อนที่จะกลับมาแข่งขันกันต่อในกลางเดือนกันยายนก็เดี๋ยวรอติดตามครับคลิป 5 ลูกยิงสุดสวยประจำนัดที่ 6 และนัดต่อๆไปกันได้ทางบอลเต็มแม็กฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ทุกช่องทางของบอลเต็มแม็กด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ